ให้มากกว่าที่เคยให้เป็นยังไงคะ
ทุกทีเราก็ให้อยู่แล้วแหละนะ
ค่ะ
เราก็ให้ในสิ่งที่เราถนัดอยู่แล้วพอเราเปิดใจของเราออกไปบวกกับคนเหมือนอย่างเช่นเนี่ย แชทบอทมาอย่างเงี้ยหรือว่า
ค่ะ
กลุ่มของคนที่อยากจะทำเรื่อง แอนิเมชันหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็จะบวกเลยการการให้ของเราที่บวกกับคนที่รักเราได้มากขึ้นมันก็จะให้ได้มากกว่าที่เคยให้เหมือนเราไม่รับก็ได้นะ
ค่ะ
หุบเขาเนี่ย เพราะเขาก็ให้มานานแล้วนะคุณแม่ก็ไม่ได้รับนะเพราะตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้มีโจทย์
ค่ะ
พอมันยิ่งเฉียดตายมันมีโจทย์เนี่ยมันรับแล้วเพื่อจะให้ออกไปเนี่ยทุกทีเราก็เออ
อืม
ขยันก็ทำไม่ขยันก็พักจริงไหมแต่ตอนนี้ขยันก็ทำไม่ขยันก็ทำอะให้ได้มากกว่าที่เคยให้ก็ต้องมากกว่าแค่เพียง เออฉันก็ทำได้เท่านี้แหละแต่ต่อไปนี้ยากยังไงก็จะทำอะยากยังไงก็จะไม่ปฏิเสธการให้จ้ะ
ค่ะ